โอเค ลองสกีใหม่นะครับ ทำถาดมาจัดทรงใหม่นะเมื่อวานนี้
ลงสูงขึ้น ลงจัดครับลูกลงจัดครับ
ลูกหลงจัด ลองก่อนลองรอบนึงก่อน จัดทรงใหม่นะครับเมื่อวานนี้แล้วก็จะมาถ่าย รถจำนาให้ดูเลยครับ ยังไงก็ ติชมกันได้นะครับเป็นยังไง โอเคครับสวัสดีครับไปเจอครับผม เฮ้ยเอาเครื่องแรงลงหรือว่าวันเนี้ย เอาแล้วเอาแล้ว ยอดลงจัด เอาขึ้นหน่อย
เมื่อกี้มันดันดินแล้ว
เอาขึ้นอีก
เมื่อกี้แกอยู่หน้า
เป็นไง เป็นไง มาดูครับโอ้ย เป็นรอบแล้ว มาดูนะครับว่าจะเบาไหมครับ โอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อันมันสั้นนะครับต้องลองอันยาวๆนะครับ นี่ สกีใหม่ก็เหมือนจะวิ่งพลิ้วกว่าเดิมนะครับ ใหม่ได้ป่ะ โอเคครับ ไม่ไหลนะ โชว์เสียงนะโชว์เสียงนะ ลองรอบนึงรอบนึง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ แสบหู แสบหูแสบหู โอ้สะดุดสะดุด อะไรเนี่ยปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้เครื่องแรงลงอะ หกคันนะวันนี้ย่ำสามรุ่นสาม รถรูดยังไม่มาครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนย่ำเลยครับ บอกแล้ว ช่างปอดมาแล้วไปยั่วโมโหมันนะ ไปยั่วโมโหมันนะ
เอ๊ะมันดันหมากันลืมมันมันดัน
นี่แกดูแกดูฝ่ายกุ้งดิ เอาไงช่างปอนเอารถมา เนี่ยแข่งไก่กุ้งเลย แข่งไก่กุ้งอะ โอ้ยเฮียเฮาแน่วะเฮ้ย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  ใจเย็นเฮ้ยใจเย็น อันนี้วาล์วรั่วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยขวากันเด้อ
ลอยเลิกขวานกันเกินอยู่เลย เอาวิ่งไป เอาเราเรียกเราไม่อยาก รถแรง
เฮ้ยกูเห็นกูเห็นในพี่นันส่งถังน้ำมันมาให้ทำไง พี่สารก็พี่เออะ
โอ้ ตัดตีแค่ตัดตีแค่นี้
ไอ้นี่วาล์วรั่วนะ
โต้ง
ฮะ โอ้คันนี้แรงครับ โอ้วิ่งแน่เลยตัวเนี้ย โอ้โหอะไรวะ โอ้แรงครับคันนี้แรงครับอีหมวกแดงนี่แรงแน่ ไปช่างปอนไปรถมา คันนี้สกีอยู่ใกล้ล้อนะครับเฟื่อเขาสั้นนะครับ เวลาเร่งดินเข้าไปอยู่ในท่าเต็มเลย โอ้ อันนี้แรงครับไอ้หมวกแดงอันนี้แรงนะครับ อันนี้ช่างตั้มนะครับ โอ้ ว่าอย่างนั้น โอ้โหได้ใจเลยอย่างงี้ โอ้แรงครับแรงครับ แรงแรงเนี่ย อะไร อะไรเหรอ เป็นไรไม่รู้ครับ โอ้โห หมวกหลุด หมวกหลุดนะครับ ไอหมวกแดงหมวกหลุด โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยครับ